ขาดยังวะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีค่ะที่
สวัสดีค่ะอย่าสวนกันสิละ
ออกมาที่
สวัสดีค่ะมื้อนี้หนุ่มบอยสิมาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนะคะเนาะ ก้อยเอ้ยบ่แม่น เนี่ย
ก็
ก้อยใส่เลือดนะคะพี่น้อง
แต่มันแคนให้แบบแคนนะ
เบิ่งเอาลองเบิ่งสิแซ่บบ่
ฮะ
ใส่หอมหลายๆเลย
นี่ครับเน้นหอม
เดี๋ยวสิให้หนุ่มบอยสดให้เบิ่ง
จะได้จานไปเพิ่มชิม
การยังอีปวก
ขาดยัง
ชิมเบิ่งบ่ล่ะ เอาเบิ่งชิมเบิ่งบัดนี้สิแซ่บบ่
ผมบอกจะซิมนะครับซิมก้อยนะครับ
จำเนาะ เป็นไง แซ่บบ่ <laughs> อะไรเลยที่โบที่เบะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ป่าเฮ้ย
แล้วมาชิมใหม่
ดอนน้ำพอจ้ะ
มันมีข้าวเหนียวเหรอ
ไป
ดาดาชาแนลตัว
เจ้าคือบ่ใจดี
แฮะลืมโอ้ยพ่อแม่เอามา เอามา เอาพิมพ์
เอาลองเบิ่งใส่ดีแล้วสิแซ่บบ่เอา
เอาพิมพ์
โอ้ยมานะ
เอาเด็ดเลยเหรอ
ชิมเบิ่ง เอา
ข้าวเหนียว แม่ไม่เอาแนวมันกิน เดี๋ยวมาชิม
ครับ
ผม
พอดีแล้ว
เอาตักตัก มันจะเด็ดขนาดไหน
อะไรอ้อมไปเนี่ย
ไปเอาไปเอา
เอา
เอาผักใส่เด็ดผักใส่ดู จะแซ่บไหม
อย่ามีผักมาหมุนคนทำไมตี้มาพี่น้องมา สวัสดีครับ วันนี้ก็มากินลาบด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบครับสดๆร้อนๆนะครับ เอาไป
มาพริกเด้
ล้างของล้างของอ่ะแก้วเนี่ยเอาไหม
เจ้าหยิบขึ้นมาเลยเฮ้ยข่อยบ่ทันได้ฮอดสิอันนั้นซ้ำข่อยไปแช่น้ำเกลือข่อยยังว่าข่อยไปแช่น้ำเกลือ ข่อยอาบน้ำยังบ่ทันแล้วอยู่ เจ้ายุบมาแล้วทาง ใส่หอม ใส่หอมให้ล้างมันดีๆ พอละลายๆ มันก็ชุนอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นตากินบ่ละบาด เอาอันนั้นมาใส่นั่นบ่พริก
เทียบกินบ่พิมพ์ มาครับ มากินลาบกันเด้อ แซ่บๆ ด้วยกันเด้อพี่น้อง
โดนเขาลอกเขามาอีกแล้ว ตัดข้างหลังฮุบมาเลย ไปแล้วก็มันแตก
เผ็ดจุดจ้าด
แตงไปแล้วบ่
บ่มีนะ อันดับแรก
โอ้ย ให้มัน
คุยข้าวเหนียวก่อนนะครับ ก็เค็มให้มัน พี่น้องครับ แซ่บบ่
ก้อยเผ็ดเผ็ดพี่น้อง อันนี้ก็อ่อมเพิ่น ผักกระโดน
โอ้ แจ่
ผักกระโดน แล้วก็มีผักกาดหิน สะระแหน่ กล่องเขาเพิ่น
ผักกระโดนบ่าว